นี่นะครับ หลังจาก ออกกำลังกายมา ใหม่ๆนะครับ ขามันก็จะดิ้นเองแบบนี้ ครับเนี่ยนะฮะ ใครเป็นบ้าง มันจะเป็น คล้ายๆกับกล้ามเนื้อมันต่อต้านนะ มันยืดมันหดนะ เพราะว่า ผมก็ยกมันมา กล้ามเนื้อเนี่ยบริเวณนี้มันตึง มันตึงยาวเนาะเดี๋ยวเราก็ไปฝึกยืนฝึกออกกำลังกายเสร็จก็ นี่ฮะ พอเรามานั่งพักมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มันจะดิ้นเองนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรมันนะครับเนี่ยฮะ มันกระตุกแบบเนี้ยใครเป็นบ้าง ดิ้นเองครับมันดิ้นเอง ส่วนด้านขวา ไม่ค่อยเป็นนะแต่ว่าก็เป็นนิดๆแต่ด้านซ้ายนี่เป็นมากนะฮะ